ตอนนี้หายยัง
หมายถึงว่าแผลเก่า
ขวัญเรียมอ่ะขวัญ
เรียมเรือทนแล้วนั้นควันคง
ยังไง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเนาะอืม
<coughs> ครับ พี่เป็นไงบ้างช่วงนี้
สบายดี
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เอ่อคือคุณผู้ชมเขาบอกชีวิตคนเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่
<laughs> ชอบการเปลี่ยนเรื่อง
เขาจะพบคู่ชีวิตที่ตกลงปลงใจแต่งงาน อันนี้ลองดูนะ มันเป็นสถิติโดยรวมไม่ได้พูดถึงแบบเจาะจงประเทศใดประเทศประเภทประเทศหนึ่ง
ครับ หมายถึงว่า ก่อนที่จะพบอ่าก่อนที่จะพบคนที่เป็นคู่ชีวิตเราใช่ไหม
ใช่ จะผ่านการอย่างนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ยืนระยะได้ไม่ถึงหนึ่งปี จะมีประมาณสามครั้ง ก็คือเหมือนคบไม่เกินหนึ่งปีนั่นแหละ
อันนี้ได้ละ
จะมีประมาณสามคน
อันนี้ผมได้ละอ่ะต่ออ่ะแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ยาวนานเกินหนึ่งปีเนี่ย จะมีประมาณสองครั้ง
อันนี้ยังไม่ถึงได้อีกทีหนึ่ง <laughs> ได้คนได้อีกครั้งหนึ่ง
ได้อีกครั้งหนึ่งเราต้องแต่งแล้วนะ
ครับอ่ะต่อต่อต่อ
แล้วก็มีประสบการณ์อกหักอย่างรุนแรงค่ะสองครั้ง
อู้อันนี้เกิน
อันนี้ครั้งเดียว
จริงเหรอ
จริง
โถโถโถ
เท่เนาะ
น้ำตาไม่ต้องไหลขนาดนั้น
โหอะไรอะครั้งเดียวนี่
ได้อีกครั้งหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่ง
เออได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ถูกนอกใจหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเองเหรอจับไม่ได้ต้องมีหลายครั้งนะเอาจริงที่เราไม่รู้อะ
โหย อย่าแค้นขนาดนั้นอย่าไปแค้นออกทีวี
นี่ไม่รู้ยังแค้นเลยเห็นไหม
จริงเหรอ
รู้สึกไงว่าแบบต้องมีแน่เลยอะ
เออแต่ว่าคนเราถ้าเกิดนอกใจเป็นคนจบทีเดียวเลยนะ
อ้าว
อ๋อไม่หมายถึงว่ากับคนอื่นปะหมายถึงว่าเป็นคนๆไม่ใช่ว่าจำนวนคนเดียวแล้วก็แบบหลายครั้งอะไรอย่างนี้เข้าใจปะ
อ๋อการแยกอีกเหรอว่าคนเดียวก็มีหลายครั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะการนอกใจอ่ะคนเดียวอ่ะเขาเรียกครั้งเดียวเข้าใจไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นอกใจแล้วจับได้หรือเปล่า
นอกใจแล้วก็นอกใจอ่ะจับได้หรือจับไม่ได้เขาก็ตีแค่ว่าครั้งเดียว
โอเค
อ่านะคะหรือเป็นฝ่ายนอกใจเองหนึ่งครั้ง
โห
เนี่ยเขาบอกคุณจะต้องผ่านมาประมาณเนี้ยแล้วคุณถึงจะเจอคนที่แบบคุณจะตกลงปลงใจแล้วก็ใช้ชีวิตแต่งงานกับเขา
ผมเหลืออีกสักอีกสักหนึ่งอย่าง
เอาให้ครบละกัน
เอาให้ครบแล้วกันจะได้แบบเผื่อเจอคู่ชีวิตเขาที
นะคะ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการอกหักก็ไม่มีใครอยากอกหักไหมเนาะ
คือมันไม่มีใครที่อยากอยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้ามันอกหักแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ารักษาตัวเองให้ได้อะต้องเยียวยาหัวใจตัวเองให้ได้มันต้องคิดบวกครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันต้องคิดบวกแล้วก็ก้าวผ่านไปให้ได้บางทีบางอย่างเราเคยเคยอยู่กับแฟนเราเราเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเราก็อาจจะทำกับตอนที่เราอยู่กับตัวเองก็ได้
ไลฟ์โค้ช ได้มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเต็มที่นะคะแต่เรื่องของการหันมาออกกำลังกายหรือว่าการเล่นกีฬาบางอย่างเนี่ยนะคะบอกเลยว่าช่วยได้มาก
ใช่ครับใช่ครับ อืม
อันนี้ประสบการณ์ตรง
นั่นคือกีฬา
นั่นก็คือการวิ่งอันนี้ยกตัวอย่างนะแต่ว่าบางคนอาจจะชอบกีฬาแบบประเภทอื่นก็ได้
เออ ครับผม
อย่างเรื่องของการวิ่งเนี่ยนะคะคือเวลาเราเล่นกีฬาหรือว่าแบบไปจดจ่ออะสมมติยกเรื่องวิ่งมาเลยละกันมันจะทำให้เราเหมือนแบบลืมความเสียใจไปชั่วขณะ
ครับ จริงนะ
เพราะว่าหนึ่งเราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็สองเราจะมองเห็นสิ่งรอบข้างอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบสิ่งแวดล้อมอะวิ่งผ่านอุ้ยเขาตรงนี้สวยจังเลยอะ
อืมอืมอืม เออ เอาแล้วเราอ่ะ
เฮ้ย
เอาเจ็บอีกแล้ว
ภูเขา
เอาภูเขา
ค่ะหรือพระอาทิตย์อย่างเงี้ยอุ้ยแสงสวยอะ
<laughs> ครับ อ่า
วิ่งไปมันก็จะแบบเพลิดเพลินกับสิ่งรอบตัวก็ลืมความเสียใจไปได้
เขาเรียกว่ามันมีสารอะไรออกออกมาใช่ไหม
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
สารดา
สารเอนโดรฟิน
อ๋อสารเอนโดรฟิน
มาคนเดียวเองเหรอ ตอนนั้นเขายังเป็นวงอยู่นะ
เขาเรียกว่าสารเอนโดรฟินใช่ไหมอ๋อที่เขาบอกว่าโหวิ่งแล้วแบบฟินมากอันนี้คือมาจากคำนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ คำว่าฟินจริงๆอ่ะคนไทยอ่ะก็คือเรียกกันว่าฟินแบบเหมือนแบบมันฟินอ่ะอาการฟินอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดแบบต่างชาติเขาเรียกมันก็คือเขาเรียกว่า
อ่า
high มันจะเป็นอาการเหมือนแบบเราเวลาเราเสพสารเสพติดบางชนิดแล้วมันมีความรู้สึกแบบมันรู้สึกด
เหมือนมีอร์ฟีนทางการแพทย์ใช่ไหมมันจะเกิดเวลาที่เราแบบวิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
รู้สึก high ใช่
มันจะหลั่งความแบบฟินออกมาซึ่งผมว่าดีนะมันทำให้เราแบบลืมความความทุกข์ไปได้ชั่วขณะ
จริง แล้วบางคนเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าพอเราแบบว่าติดการที่มันฮอร์โมนเอนโดรฟินมันหลั่งออกมาแบบเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าวันไหนไม่ได้วิ่งอ่ะเรารู้สึกทรมาน มันจะหงุดหงิดนิดนึง แบบโอ้ยวันนี้ไม่มีสารแห่งความสุขเลยอ่ะ
ก็เลยต้องออกไปวิ่งซะหน่อย
อ่ะ
เพื่อให้มันหลั่งออกมา
เป็นไงแล้วสุดท้ายลืมไหมเรื่องอกหัก
ต้องทำเยอะเลยผมอ่ะ
<laughs> วิ่งยาวๆ
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
อ่ะสั้นๆแล้วกันโดยเฉพาะนี่นะคะ
ครับ
มีคนเคยกล่าวไว้ ดรเดวิดไรท์เลนนะคะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยแอริโซนาค่ะ
ครับ ครับผม
เขาบอกเลยว่าในสมัยก่อนบรรพบุรุษเนี่ย คือจริงๆ เขาใช้เรื่องการวิ่งเนี่ยมาเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นนั่นก็คือการหาอาหาร
วิ่งล่าสัตว์
วิ่งล่าสัตว์
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีสารเอนโดรฟินออกมาตั้งแต่ตอนที่เราวิ่งแล้วล่ะ
ใช
นะครับเป็นสารแห่งความสุขหลั่งออกมาแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่มีการล่าสัตว์แล้วก็ตามแต่ว่า
่ ค่ะ
ไอสารเหล่านี้มันก็ยังอยู่ในการวิ่งของเราอยู่อยู่ดีใช่ไหมครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการวิ่งอ่ะมันอยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันมันกลายเป็นกีฬาไปแล้ว
อืม
แล้วพอมันเป็นกีฬาเนี่ยมันก็สามารถต่อยอดให้เป็นประโยชน์กับเราได้อีกเยอะมาก นอกจากจะช่วยให้คุณหายปัญหาหัวใจอะไรต่างๆ คือให้ลืมในชั่วคราวหรือบางทีบางคนแกล้งแกล้งลืมไปเอาลืมจริง
ถูกต้องครับ อ่า
ลืมไปตลอดเลยนี่ไงมันก็ดี เพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่าจะหันมาออกกำลังกายแบบชนิดไหนก็แล้วแต่
ครับ
มันช่วยได้จริงๆ
ครับผมและจากการสำรวจโพลสำรวจโดยสำนักวิจัยวันโพลนะครับผมเขาบอกว่าคนอเมริกาใช้เวลาในการรักษาแผลใจเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสิ้นประมาณสามเดือนสิบเอ็ดวันนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับได้
ค่ะ
รักษาแผลใจให้เร็วกว่านี้
อวยพรแล้วเนาะ
คุณอาจจะไปวิ่งก็ได้ช่วยคุณได้นะครับจะได้แบบกลับให้มาให้เราฟื้นฟูหัวใจตัวเองให้เรารักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าอย่างมีความสุขครับผม
ค่ะ สาธุ
คมอีก